ดังที่ทุกท่านทราบดีว่า ปีนี้หลวงปู่แผ้ว ปวโร แห่งวัดรางหมัน เทพเจ้าแห่งกำแพงแสน ท่านมีอายุการยาวนานถึง 102 ปี 82 พรรษา และในวันที่ 7 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ท่านจะมีอายุครบ 103 ปี ปัจจุบันหลวงปู่แผ้วท่านอาพาธด้วยโรคชรา โดยวัยของท่าน และปีนี้ปี พ.ศ. 2568 นี้ ก็คงเป็นปีสุดท้ายที่ท่านจะได้ทำวัตถุมงคลออกมา ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชากัน ตอนนี้วัตถุมงคลที่วัดก็เหลืออยู่เพียงน้อยนิด วัตถุมงคลที่เช่าหากันในกลุ่ม ก็เริ่มมีราคาที่ขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไม่มีการจัดสร้างมาเพิ่มเติม วัตถุมงคลก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆ ผนวกกับปัจจุบันมีคนต้องการเป็นจำนวนมาก เหมือนในคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีคณะศรัทธาญาติโยม ทั้งพ่อค้าประชาชน รวมไปจนถึงเซียนพระ นักเล่นหาวัตถุมงคล ศิลปินดารา ต่างก็พากันทยอยมาเช่าหาวัตถุมงคลหน้าตู้วัดรางหมันกันอย่างเนืองแน่น เห็นบางคนเช่าไปถึงครั้งละ 100 องค์ จนตอนนี้วัตถุมงคลใกล้จะหมดเกลี้ยงวัดแล้วครับ ทุกท่านอย่าลืมว่า ปีนี้หลวงปู่แผ้วท่านอายุ 102 ปี ย่าง 103 ปีแล้วครับ และตอนนี้ท่านก็อาพาธด้วยโรคชราอยู่ที่โรงพยาบาล ปี พ.ศ. 2568 นี้ ก็คงไม่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลมาเพิ่มเติม ผมพูดมาเพียงเท่านี้ ทุกท่านที่มีวัยวุฒิมีคุณวุฒิมากกว่าผม เล่นหาวัตถุมงคลมาเนิ่นนานกว่าผม น่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังสื่อสาร ให้ได้รับฟังอยู่ในขณะนี้แน่นอนครับ เก็บพระแท้ที่ทันพระเกจิอาจารย์ท่านปลุกเสก เรามั่นใจในพุทธคุณมากกว่า พระแท้ที่ไม่ทันท่านปลุกเสกถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแล้วผมจึงมีวัตถุมงคล 10 รุ่นจากวัดรางหมัน ที่แท้และทันหลวงปู่แผ้วท่านปลุกเสก มาบอกบุญพี่ๆทุกท่านเพื่อร่วมสร้างพระมหาเจดีย์ศรีกำแพงแสนครับ รุ่นที่ 1 พระลีลาปางประทานพรพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมัน ปี พ.ศ. 2568 ขนาดพระสูง 5 เซนติเมตร กว้าง 2.5 เซนติเมตร เช่าบูชาองค์ละ 200 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ มวลสารที่ถูกบรรจุอยู่ในพระลีลาปางประทานพรรุ่นนี้ มีเนื้อผงว่านมวลสาร 108 คำข้าวหลวงปู่แผ้ว เป็นคำข้าวที่หลวงปู่แผ้วท่านเคี้ยวในปาก แล้วคายออกมาเพื่อทำมวลสาร และนอกจากนี้ยังมีเกศาหลวงปู่แผ้ว มีจีวรหลวงปู่แผ้ว และผสมมวลแผ่นทอง ปิดองค์พระใหญ่ ที่ประดิษฐานภายในวิหารอายุยืน โดยปางประทานพรรุ่นนี้ เป็นปางที่รอประดิษฐาน เป็นพระประธานองค์ยืน ประจำพระมหาเจดีย์ศรีกำแพงแสนครับ มีพุทธคุณโดดเด่นในทางด้าน ความเจริญก้าวหน้า ความก้าวหน้าในการทำงาน การทำมาค้าขาย และเมตตามหานิยม โดยลักษณะของพระปางลีลาที่ก้าวเดิน สื่อถึงความก้าวหน้าและความมั่นคง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า การบูชาพระลีลา จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การก้าวเดินของพระลีลา เป็นสัญลักษณ์ของการก้าวไปข้างหน้า ไม่หยุดนิ่ง ทำให้ผู้ที่บูชามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเรียนหรือกิจการต่างๆ พระลีลาเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่ประกอบธุรกิจ เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ค้าขายดี มีกำไร ได้รับความเมตตาจากพระพุทธเจ้าที่แผ่ออกมา จากการประทานพร ช่วยให้ผู้ที่บูชา มีเสน่ห์ มีคนรักใคร่เอ็นดู ลักษณะการก้าวเดินอย่างมั่นคงของพระลีลา ช่วยเสริมความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิต พระลีลาเป็นที่รู้จักกันในนามพระกำแพงเขย่ง เนื่องจากมีการค้นพบพระลีลาในบริเวณลานทุ่งเศรษฐี เมืองกำแพงเพชร ซึ่งเป็นที่มาของความเชื่อในด้านโชคลาภและเมตตามหานิยม ปัจจุบันพระลีลาเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครปฐม เพราะเป็นที่ประดิษฐาน พระศรีศากยทศพลญาณ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง ร่วมสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์ศรีกำแพงแสน รุ่นที่ 2 เป็นพระดีปีลึกของหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันจังหวัดนครปฐม เป็นพระผงรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่ ฉลองอายุวัฒนมงคล 99 ปี หลวงปู่แผ้วปวโร ออกปีพ.ศ. 2565 มีให้เลือกเช่าบูชาสีเนื้อดังนี้ครับ เนื้อคำข้าว สร้าง 9,999 องค์ บูชาองค์ละ 200 บาท เนื้อดินกากยายักษ์ สร้าง 9,999 องค์ บูชาองค์ละ 200 บาท เนื้อว่านสร้าง 999 องค์ บูชาองค์ละ 400 บาท เนื้อคำข้าวฝังตะกรุดสามกษัตริย์ สร้างน้อย 99 องค์ บูชาองค์ละ 5,500 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ รุ่นที่ 3 พระดีปีลึกพระสมเด็จหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน รุ่นมหาเสน่ห์ที่ระลึกหลวงปู่แผ้วอายุครบ 99 ปี พิมพ์ใหญ่ สมทบทุนสร้างมณฑปจตุรมุขประดิษฐานองค์รูปหล่อรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วปวโร โดยผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษก3 วาระ เต็มตลอดไตรมาสปี 2564 โดยมีหลากหลายเนื้อให้เลือกเช่าบูชาดังนี้ครับ เนื้อว่านบูชา 200 บาท เนื้อคำข้าวบูชา 200 บาท เนื้อลงรักหน้าทองบูชา 600 บาท เนื้อว่านฝังตะกรุดสามกษัตริย์ บูชา 1,200 บาท เนื้อคำข้าวฝังตะกรุดสามกษัตริย์บูชา 1,200 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ รุ่นที่ 4 ตะกรุดดีปีลึกจากวัดรางหมัน ตะกรุดป่าช้าแตกที่ระลึกอายุ 99 ปี หลวงปู่แผ้วปวโรรุ่นแรก วัดรางหมันออกปี 2565 รุ่นนี้จะมีตอกโค้ดยันเถาะพุทธคุณมหายันครอบจักรวาล ยันเถาะเป็นยันแก้วสารพัดนึก พุทธคุณพลิกแพลงใช้ได้สารพัดนึก เด่นในทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ขับไล่ภูตผีปีศาจเจรจาค้าขาย มหาอุดหยุดลูกปืน แก้โรคภัยไข้เจ็บ ทั้งภายในและภายนอก เรียกได้ว่าพุทธคุณโดดเด่นมากมายครอบคลุมจักรวาล เช่าบูชาแบบพันเชือกสีขาวดอกละ 1,200 บาท แบบพันเชือกไหมทองดอกละ 3,200 บาท แบบพันเชือกสีดำดอกละ 1,200 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง รุ่นที่ 5 ตะกรุดณจังงังที่ระลึก 101 ปี หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน เนื้อชนวนทองเหลืองตอกโคดถักเชือกหุ้มจีวร ตอกโคดปวโร โคดรางหมัน โคด100 ปี ตะกรุดยาว 3.5 นิ้ว มีพุทธคุณโดดเด่นในทางด้านเมตตามหานิยม เป็นเสน่ห์ ชายใช้ได้หญิงใช้ได้ รวมไปจนถึงเพศทางเลือก LGBT ใช้ได้ผลดีนักแล หลวงปู่แผ้วท่านทำออกมาให้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ เด่นด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้ท่านผู้ใช้ ดึงดูดเพศตรงข้าม เป็นซึ่งเสน่ห์ดึงดูดผู้คนพบเห็น ให้รักใคร่เมตตา สะดุดใจอยากหันกลับมามองนำไปใช้ติดต่อพบปะเจรจาพูดคุยกันง่ายขึ้น เช่าบูชา ดอกละ 650 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง รุ่นที่ 6 เหรียญเม็ดแตงเสาห้าที่รวมสองบารมีแห่งยุคไว้ในเหรียญเดียว พุทธคุณจบครบในเหรียญเดียว ด้านหน้าคือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พระผู้เปี่ยมด้วยพุทธคุณเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมถูกขนานนามว่า เป็นพระนิรันตราย ผู้ใดที่แฝงวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดไม่มีวันตายโหง ด้านหลังคือหลวงปู่แผ้วปวโร พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิชาแห่งเมืองนครปฐมผู้คร่ำหวอดในสมาธิจิต พลังเมตตา และการปลุกเสกอันศักดิ์สิทธิ์ จนถูกขนานนามว่า เป็นพระมหาอุดหยุดกระสุน ด้วยประสบการณ์ที่ลูกศิษย์รอดตายจากคมหอกคมกระสุน หลายครั้งหลายคราจนนับไม่ถ้วน มีให้เลือกเช่าบูชาดังนี้ เนื้อทองแดงองค์ละ 300 บาท เนื้อทองฝาบาทองค์ละ 1,200 บาท เนื้อเงินองค์ละ 3,200 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ รุ่นที่ 7 เหรียญชื่อดีนามมงคล รุ่นเหลือกินเหลือใช้ หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน อายุ 102 ปี มีความเชื่อกันว่า เหลือกินเหลือใช้ ผู้ใดได้เก็บได้บูชา ผู้นั้นจะมั่งมีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ ไม่อดไม่อยาก อุดมสมบูรณ์ มีโชคมีลาภ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง สมทบทุนมูลนิธิหลวงปู่แผ้ว ปวโร เพื่อสาธารณประโยชน์แก่สังคม และจัดสร้างพระมหาเจดีย์ศรีกำแพงแสน มีรายการให้เลือกเช่าบูชาดังนี้ครับ เนื้อเงินสร้าง 2,999 เหรียญ เช่าบูชาองค์ละ 3,700 บาท เนื้อนวโลหะสร้าง 3,999 เหรียญ บูชาองค์ละ 2,200 บาท เนื้อทองฝาบาทสร้าง 9,999 เหรียญ บูชาองค์ละ 1,200 บาท เนื้อทองแดงสร้าง 9,999 เหรียญ บูชาองค์ละ 600 บาท จัดส่งฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ รุ่นที่ 8 เหรียญที่สายเหนียวทุกคนต้องมี เหรียญอยู่ยงคงกระพันหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมัน วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อสร้างพระมหาเจดีย์และสร้างโดมโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา พระราชมงคลวชิราคม หลวงปู่แผ้ว ปวโร อายุ 102 ปี จำนวนการจัดสร้างเหรียญเนื้อทองคำสร้าง 99 ชุด ราคาจองชุดละ 130,000 บาท ต่อโค้ดรันเลขนัมเบอร์ ชุดกรรมการสร้าง 199 ชุด ราคาจองชุดละ 22,000 บาท ต่อโค้ดรันเลขนัมเบอร์ เนื้อเงินสร้าง 5,999 เหรียญ ราคาจองเหรียญละ 4,200 บาท ต่อโค้ดรันเลขนัมเบอร์ เนื้อนวโลหะ สร้าง 4,999 เหรียญ ราคาจองเหรียญละ 2,700 บาท ต่อโค้ดรันเลขนัมเบอร์ เนื้อทองฝาบาทสร้าง 7,999 เหรียญ ราคาจองเหรียญละ 1,700 บาท ต่อโค้ดรันเลขนัมเบอร์ เนื้อทองแดงสร้าง 9,999 เหรียญ ราคาจองเหรียญละ 700 บาท ต่อโค้ดไม่รันเลขนัมเบอร์ รุ่นที่ 9 รูปหล่อมหาอุดหยุดกระสุน รุ่นมูลนิธิหลวงปู่แผ้ว ปวโร อายุ 102 ปี วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐม เนื้อทองผสม โดยทองผสมเป็นเนื้อที่มีส่วนผสมของโลหะ 5 ชนิด 1 ทองคำ 2 เงิน 3 นาค 4 ทองเหลือง 5 ทองแดง จัดสร้างทั้งหมด 4,999 องค์ รูปหล่อทองผสมมีให้เลือก 3 แบบดังนี้ครับ 1 รูปหล่อองค์ละ 450 บาท 2 รูปหล่อองค์ละ 750 บาท 3 รูปหล่อองค์ละ 1,000 บาท ราคาต่างกันที่สัดส่วนของเนื้อและความสวยงาม องค์ไหนติดทองเยอะก็จะมีราคาที่สูง องค์ไหนติดทองน้อยก็จะมีราคาที่ถูกกว่า รูปหล่อเนื้อเงินจัดสร้างน้อยเพียง 999 องค์ เช่าบูชาองค์ละ 3,700 บาท เฉพาะเนื้อเงินมีตอกโค้ดและรันเลขนัมเบอร์ครับ รุ่นที่ 10 พระสมเด็จพิมพ์คะแนนพิมพ์เล็ก หลังรูปเหมือนหลวงปู่แผ้ว ปวโร จัดสร้างในวาระอายุวัฒนมงคล 102 ปี รายละเอียดมวลสารมีดังนี้ครับ ผสมว่านมวลสาร 108 คำข้าวหลวงปู่แผ้ว เป็นคำข้าวที่หลวงปู่แผ้วท่านเคี้ยวในปาก แล้วคายออกมาเพื่อทำมวลสาร ตรงตามตำราการสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง แบบฉบับเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสี นอกจากนี้ยังมีเกศาหลวงปู่แผ้ว มีจีวรหลวงปู่แผ้ว และผสมมวลแผ่นทอง ปิดองค์พระใหญ่ที่ประดิษฐานภายในวิหารอายุยืน ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นแหล่งรวมพรอันประเสริฐ มีให้เลือกหลายเนื้อหลายแบบดังนี้ครับ เนื้อธรรมดาไม่ฝังตะกรุดองค์ละ 150 บาท จัดสร้าง 30,000 องค์ ฝังตะกรุดทองแดง องค์ละ 200 บาท จัดสร้าง 5,000 องค์ ฝังตะกรุดทองฝาบาทองค์ละ 250 บาท จัดสร้าง 5,000 องค์ ฝังตะกรุดเงินองค์ละ 300 บาท จัดสร้าง 5,000 องค์ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์องค์ละ 400 บาท จัดสร้าง 5,000 องค์ พร้อมจัดส่งฟรีทุกรายการ และมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
โดนอะไรมาครับ
ผมไอ้นี่ผมไปเหมือนรถจะเลี้ยวครับ แล้วไม่ได้เลี้ยวเขาไม่เปิดไฟครับ แล้วตัดหน้าผม แล้วผมมาด้วยความเร็ว ผมว่าเบรกปุ๊บไปขึ้นแล้วก็ คว่ำครับพลิกคว่ำ
พลิกคว่ำรถเละ
เละทั้งคันรถน้ำมันครับ
แล้วตัวเป็นอะไรบ้าง
แค่ช้ำๆครับ
แค่ช้ำๆรถน้ำมัน
รถน้ำมันครับ
เส้นอู่ทอง
เส้น อุ่นของป่าโมกอ่ะเส้นพวกป่าโมก หลายปีครับ
แขวนอะไรแขวนรถเลย
อายุยืน
อายุยืนอย่างเดียว
ครับ
เนื้อ
นวะ
นวะโอเค
ยิงไปซ่องแชะไม่ออกครับ
ครับ
คนนี้ครับ
อันนี้
ไม่ใช่ผมนะครับคนนี้ครับแต่ผมยืมเขาใส่ครับ
น้องชื่ออะไรนะลูกชื่ออะไรครับ
คณิตสอน
คณิตสอนนะครับ ศิษย์หลวงปู่แผ้วนะครับได้ มีประสบการณ์นะครับ ห้อยเหรียญหลวงปู่แล้วโดนยิงนะครับ2 นัดยิงไม่ออกนะครับแต่ตัวเองยิงเขาออก <laughs> ยังเป็นคดีอยู่เพิ่งประกันตัวออกมานะครับนี่ครับห้อยพระหลวงปู่นะครับ มีใบสะเกใบกิเหล็กแล้วก็ อะไรยอดธง
ยอดธงที่ไหนหนุ่ม ปู่อ่ะ ไอ้ยอดธงปู่อันนี้ลอกที่ฝ่ายเนี่ย ชุดองค์เล็กเนี่ย
นะครับนายกนิ้วโป้ให้ดูหน่อย ยกนิ้วโป้หน่อยนี่ครับนี่ครับโดนยิงไม่ออกนะครับ2 นัด บารมีหลวงปู่คุ้มครองนะครับ
มีค่ะแบงค์ร้อยที่
ครับมีเหรียญใบสาเกนะครับเหรียญใบกิเหล็ก ใบกิเหล็ก แล้วก็ ยอดธงนะครับของวัดลังหมันนะครับ
เอาน้ำมันทั้งหมดทั้งคอ
ก็แชร์ประสบการณ์มา เล่าสู่กันฟังนะครับ
ผมชัยณรงค์เมืองนกฉายาณรงค์เสาห้า บ้านผมก็อยู่ตั้งแต่เกิดเลยครับ ผมมาเข้าวัดก็อยู่ประมาณปี54ผมเล่นพระทั่วไปครับเริ่มศรัทธาไงก็เริ่มเก็บมาเรื่อยๆ ก็เคยเจอประสบการณ์ แบบรถล้มมั่งอะไรมั่งเนี่ยเป็นประจำห้อยเหรียญของหลวงปู่วัดหลังมันล้วนๆเลยครับคือแทนที่จะเป็นอาการเป็นหนักมันก็เป็นน้อยลง ก็ทุกทีก็เคยเมื่อก่อนเคยแขวนหลวงพ่อว่าง อาจารย์หลวงปู่ นั่นก็แคล้วคลาดดี ไม่ค่อยมีเป็นอะไร พอชุดนั้นหมดผมก็เลยมาเล่นหลวงปู่เลย ตอนนี้ <coughs> อาจารย์ เขาก็รอลูกศิษย์เข้าวัดกัน ก็ไม่มีใครเข้าพอดีผมอยู่ในวัดพอดีวันนั้น ก็เลยให้ ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งมาตามไปพี่ตูนก็ จัดการถือ ปืนลงมาบอกว่าลองให้ที ก่อนจะลองอาจารย์ถามว่าเป็นโรคหัวใจเปล่า เป็นความดันเปล่า บอกไม่เป็นไม่เป็นเขาก็เลยบอกอ้าวจัดการ
ทำไม
เช็คให้ดี
ทำไมถึงต้อง
เพราะบางคนมันมีอาการออก ถ้าเป็นความดันเป็นโรคหัวใจ
หมายถึงการมาลองของเนี่ย
ครับ
จะมีอาการ
ผลกระทบเลยแหละ มีบก.ของอิทธิฤทธิ์เข้ามาเขาอยากรู้ เขาก็เลยมาขออาจารย์แต่ผมไม่รู้ตัว ว่าจะต้องลองเขาไม่ได้บอกเขามาตามให้ไปหาเขาที่กุฏิไปถึงเขาก็พี่ตูนก็เดินถือปืนลงมาเลย
แล้ว ทำไมลุงถึงกล้าลองอ่ะ
ก็คือเขาก็บอกเหตุผล ว่าเนี่ยจะลองเรียนหลวงปู่เพื่อลงหนังสือเราก็เลย ยอมลองให้เพราะมันเป็น ให้วัด จะได้ผลมีผลดีกับวัด ฮะพิสูจน์ดูให้คนได้รู้ว่าเหรียญของหลวงปู่ใช้ได้ เพราะผมเก่งเรื่องปืนอยู่แล้ว ไม่มีการทำแน่นอน
ทำไมถึงเก่งเรื่องปืน
ไม่มีทำแน่นอน
ลุงถนัดปืนเหรอ
ครับ
ยังไงอะ
ก็ผมเล่นอยู่เป็นช่างซ่อมด้วย ซ่อมปืนด้วย
จับปืนแล้วรู้สึกยังไง
ก็ธรรมดา ปืนก็ธรรมดาทั่วไปปืนใช้งานได้ปกติ แล้วกระสุนที่เอามาไม่ใช่ว่าเอามาลูกสองลูกยกกล้องมาเลย ยกกล้องมาใหม่ๆลูกนี่ลูกกระสุนนี่ผมไม่ได้จับเลยครับบก.อิทธิฤทธิ์เป็นคนเลือกอย่างเดียว
เราก็
เขาก็
ใช้กระสุนอะไร
ใช้กระสุน38เขาหยิบซุ่มเอากล้องนึงเนี่ยมี50นัดเขาก็หยิบเอาเขาจะเอาลูกไหนมันเรื่องของเขาเขาก็หยิบมาใส่ทีละนัด คือไม่ให้ใส่เต็มโม่ ใส่ยิงทีละนัด
ยิงกี่นัดคนนี้
ยิงไป3นัดนัดแรกก็เอาขวดน้ำไปตั้ง แล้วก็ยิงยิงเสร็จปุ๊บก็มาเอากระสุนฮะออกครับออกเอากระสุนออกเสร็จปุ๊บก็
ออกไหม ยิงออกไหม
มาหยิบเอาลูกใส่ใหม่แล้วก็เอาเหรียญไปวาง พอเหรียญวางเสร็จแล้วก็ลอง
ยิงอะไรทั้งสอง
ยิงเหรียญเลยครับทีนี้ นัดที่สองยิงเหรียญนัดที่สองยิงเหรียญ พอยิงเหรียญเสร็จ มันออกครับแต่ตันลำกล้อง
คือ
คาครับหัวกระสุนคาลำกล้องต้องมาเอาตะเกียบกระทุ้งออกพอกระทุ้งออกเสร็จปุ๊บ ก็เอาเหรียญมาวาง ที่โต๊ะพอวางที่โต๊ะเสร็จปุ๊บก็เอาขวดน้ำไปวางอีกแล้วก็ลองอีกนัดหนึ่ง
ออกไหม
ออกครับ ก็เลยหยุดแค่นั้น มั่นใจได้ 100% เลยครับปืนนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน
ส่วนตัวเลย ส่วนตัวเลยมั่นใจ
เพราะปืนนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนเป็นสมิธ แอนเวสัน
รู้สึกยังไงตอนนั้นตอนลอง
ก็
เราต้องไปขอขมาไหม
ขอขมาตอนเช้าครับ ขึ้นมาขอขมาตอนเช้า
มันเป็นธรรมเนียมหรือยังไง
คือถ้าเราไม่ขอมันจะเกิดผลร้ายกับตัวเรา บางคนที่ลองแล้วไม่มาขอขมาก็จะมีผลแก่ตัวเอง พอมาขอขมาก็หาย ก็ขึ้นไปขอขมาหลวงปู่ตอนเช้า 6-7 โมงช่วงเช้าอ่ะ หลวงปู่ออกมาฉันเช้า <coughs> ก็หลวงปู่ก็ถามว่าเป็นยังไงมั่ง เราก็บอกว่าตันลำกล้องเลยหลวงปู่ก็หัวเราะ
หลวงปู่รู้ได้ไง
ก็ไม่รู้นะแต่ว่า เราคิดว่าหลวงปู่น่าจะรู้ว่ามีคนลอง เพราะรักนี่เป็นคน นำขอขมา
คนดูเยอะไหมวันนั้น
คนดูประมาณ20 กว่าคนอ่ะ
มาจากไหนบ้าง
ไม่รู้ครับบางคนยังมีใบจองอยู่เลย ใบจองในกระเป๋าอ่ะ เขาถามว่าลองรุ่นไหน เขาก็ควักบัตรจองมาให้ดูว่าใช่รุ่นนี้เปล่าเราดูเสร็จแล้วเขาก็บอกเราก็บอกว่าใช่รุ่นนี้และรุ่นเสาห้า เขายังดีเขายังได้มาดู
ก่อนจองนี่มีกระแสไหม
กระแสดีครับ
ก่อนลองอ่ะ มีกระแสไหม
กระแสแบบไหนครับ
วาระอ่ะพูดถึงวาระ
โอ้โหวาระดีมากเลยครับ
ยังไงอ่ะ
เสาห้านี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ
วันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
จำไม่ได้
ปี55
ปี55
เดือน5
เดือน5ปี55คือ
เลิกดี
วาระเนี่ยเสาห้าเปิดจองประมาณ3 เดือนกว่าจะได้รับพระ ยอดถล่มทลายหายหมด
อ๋อดีตั้งแต่ลองแล้วเหรอ
หายหมดยอดหายหมดเลย
วาระดี
วาระดีพิธีดีแล้วยอดนี่โอ้โหไปหมด หมดทุกเนื้อ
เอาง่ายๆไม่ต้องลองก็ได้
ไม่ต้องลองก็ได้เพราะเหรียญมันไปหมดแล้วก่อนที่จะลอง เพราะเหรียญเนี่ยปลุกเสกวาระสุดท้ายก่อนที่จะออกเนี่ยถึงได้เอามาลอง เพราะหลวงปู่ปลุกเสกตอน9
แล้วพอ
โมงเช้าลองบ่าย 3 โมงเย็น
ตอนยิงเนี่ยลุงจับมือจับยังไงอะ
ก็จับปืนอย่างเงี้ย จับท่ายิงอย่างนี้เลย ห่างอยู่ประมาณสักศอกกว่า จากเหรียญ
ต้องอธิษฐานไหม
ต้องบอกก่อนบอกว่าหลวงปู่ผมไม่ได้ลบหลู่
ว่า
ก็ลองเพื่อให้รู้คนรู้
อธิษฐานเสร็จแล้วก็ยิง
แล้วก็ยิง พอเหรียญนี่ทั้งชุด ทองแดง ขวบาทนวะเงิน
อ๋อคือวางเนี่ย
วางเป็นแถวเลย ลองทั้งชุด เหรียญเงินก็เจ้าของอิทธิฤทธิ์เอาไป เหรียญทองไอ้นวะแฟนแกเอาไป
เหรียญที่อยู่ในการลอง
ที่ลองนะครับแล้วก็เหรียญฝาบาทลูกน้องได้ไปเหรียญทองแดงพี่แม่มได้ไปครับ
อ๋อ
อาจารย์แจกหมดเลยไม่ได้เอาไว้เลยเหรียญชุดนั้น
ตอนยิงไม่ออกเนี่ยคนฮือฮาไหม
ฮือครับ เพราะคนดู อยู่ข้างๆกันเลย ห้ามไป ขวางรัศมีลูกปืนแค่นั้นเอง
รุ่น25นี่คนลองกี่คน
คนเดียวมีผมคนเดียวแล้วสุดท้ายในรุ่น ต่อมาจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าลอง
เป็นรุ่นสุดท้ายที่คน
รุ่นสุดท้ายที่ลองในวัดเลย
มีคนเดียวเสาห้า
ลองเสาห้า
ขึ้นหนังสือ
แล้วมีหนังสือคนอื่นลองไม่มีหนังสือ
เสื้อตัวนี้เลย
คนอื่นลองไม่มีหนังสือ แต่ของผมลองมีหนังสือ
เสื้อตัวนี้เลยไหม
เสื้อตัวเนี้ย
แล้วลุงเชื่อไหมอิทธิฤทธิพุทธคุณลุง
เชื่อเพราะจริงๆอ่ะเราไม่อยากจะลอง เราไม่เคยลองเราแขวนหลวงปู่ไม่เคยลองพระทุกชนิดไม่เคยลองเลยแต่นี้พออาจารย์ขอร้องเราก็บอกทำเพื่อวัดเราก็เลยต้องทำ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะปกติแล้วเราไม่เอาอยู่แล้วไปดูเขาลองแต่ไม่ลองเอง ออกจากบ้าน อย่างน้อยต้องมีพระหนึ่งองค์ เมื่อก่อนผมแขวนเต็มคอเลย ถ้าขาดพระชุดนี้ มาจากบ้าน 2-3 กิโลผมยังต้องวิ่งกลับไปเอา ขาดไม่ได้
ทำไมไม่มั่นใจไม่
คือเราไม่มั่นใจเพราะเราแขวนของเราอยู่ตลอดทุกวัน พระหลวงปู่อะ เราแขวนของเราทุกวัน อยู่บ้านผมก็หนึ่งแขวนอยู่หนึ่งองค์คือมันเหมือนคล้ายๆเราถ้าเราห้อยหลวงปู่เข้าไปเนี่ย เราก็จิตใจเราก็จะสงบนิ่งสบาย
นึกถึงคำสอนหลวงปู่ นึกถึงหลวงปู่ไหม
นึกถึง
เรื่องล่าสุดคือเรื่องอะไร
เรื่องล่าสุดนี้โดนฟันครับแต่โดนยิงมัน
อ๋อมันก่อนเหรอ
ก่อนครับ
งั้นเอาโดนยิงก่อนเป็นไงคือย้อนกลับไปกี่ปียังไงฮะ
ประมาณ2 ปีที่แล้วครับ
อืมครับผม
ก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าครับ เกือบ2 ทุ่มขี่รถกลับมาจากทำงาน
ครับ
ก็ไม่รู้
รถอะไรมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ครับก็กำลังแว้นมาเลยครับ
อ่าฮะ
พวกก็มาดักยิงครับ
อ้าวทำไมถึงถูกยิงคือไปมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าฮะ
ก็ผมก็ไม่แน่ใจครับบางทีมันก็เยอะครับ
อ๋อ
จำไม่ได้มันหลายเรื่องหลายราวครับผมครับ
อ๋อ คือด้วยความเฮี้ยวอ่ะอาจจะมีไปอาจจะไปพูดจาอะไรไม่เข้าหูใครอะไรประมาณนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงคือขี่มา
ขี่มาพวกก็มาดักยิงครับ
เล่าแบบละเอียดหน่อยคือขี่มาด้วยความเร็ว
ขี่มาด้วยความเร็วพวกเข้ามาดักยิง
แล้วเห็นไหมตอนเขามายิงเห็นไหม
มันไกลครับเห็นว่ามันเป็นไฟแลบครับ
อ๋อได้ยินเสียงปั้งแล้วก็เป็นไฟแลบออกมา
ไฟแลบออกมา
แล้วตอนนั้นรู้ไหมว่าเขายิงเราหรือคิดว่าเป็น
ยังไม่รู้ครับ
คือ
ยังยิงมาเยอะมากครับแต่เขายังไม่รู้ว่าเขายิงมา
ผมกำลังคิดว่าเป็นตัวเองอยู่คือสถานการณ์ตอนนั้นดึกมืดแล้วด้วยถูกไหม
มืดครับ
คือเราคงไม่คิดหรอกว่าโดนยิงถูกไหมคิดว่าเป็นแบบเหมือนอะไรหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเลยหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่ามีอะไรมาโดนตัวไหมลูกกระสุนอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเข้ามันมีเข้ามารู้สึกว่าตอนนั้น พระที่อยู่ในคอเนี่ยครับ
อืม
มันกระเด้งออกมาสู้ลูกปืนครับ มันดังเป้งได้ยินแบบชัดติดหูเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
กระเด้งออกมา
คือพอปั้งไฟแลบปุ๊บแล้วก็ตามมาด้วยเสียงเป้งตรงเหมือนกับว่ากระสุนไปโดนพระถูกไหม
ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงสรุปคือพอเราล้มไหมมอเตอร์ไซค์คว่ำไหม
มอไซค์ก็ ช่วงนั้นก็ เสียหลักครับเสียหลัก
อ๋อแต่ประคองไปได้
ประคองไว้ได้
ไม่ล้ม
ไม่ก็เลยรู้สึกจุกๆก็เลยขี่กลับบ้านเลยครับ
อ่า ก็คือขี่หนีไปเลยถูกไหม
ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงพอไปถึงบ้านพอจอดมอเตอร์ไซค์ปุ๊บเป็นไงบ้างฮะสำรวจตัวเองไหม
รู้สำหรับตัวเองว่ารู้สึกจุกๆครับ
อ๋อแต่ไม่มีเลือดออกไม่มีอะไรนะ
ไม่มีเลือดออกครับ
แล้วพระ
พระก็
สมบูรณ์ดีไหมหรือมีแตกหักมีบุบมีอะไรไหม
มีช่วงหลังครับมัน เหมือนมีรอยครับมีรอย
อ๋อเหมือนมันก็อาจจะไปโดนกระสุน
ครับ
รับกระสุนแทนเราว่างั้นเถอะ อ๋ออันนี้คือเหตุการณ์ถูกยิงนะ
ครับ
อ่ะเอาละครับมาเริ่มที่องค์นี้เลยนะฮะนี่องค์นี้เลยใช่ไหมฮะที่มีประสบการณ์
ใช่ครับ
ที่ถูกยิงถูกไหมฮะ
ใช่
นะครับองค์นี้นี่ อันนี้ชื่อรุ่นอะไรฮะ
ใบสาเกครับ
ใบสาเก
ครับ
ครับได้มานานยัง
ได้มาหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ครับ
ปกติหายากไหมรุ่นนี้
ก็ยังพอหาได้อยู่ครับ
อืมแล้ววิธีดูเป็นไงคุณแจ็คแนะนำได้ไหมคือ
แนะนำก็
ส่วนตัวคุณแจ็คเวลาพิจารณาดูแยกแยะของแท้ของเลียนแบบเนี่ยดูตรงไหน้
ต องส่องดูครับ
อ่าฮะแล้วมันมีตำหนิตรงไหนที่จะแนะนำ
ที่แนะนำ
อืม
ก็น่าจะเป็นพวกโค้ดเนี่ยครับช่วงโค้ดเนี่ยครับ
อ๋อไหนฮะด้านหลัง
มี number ต่ออยู่ครับ
ด้านหลังใช่ไหม
ครับ
นะก็คือ
แต่ละเนื้อแต่ละเนื้อไม่เหมือนกันครับ
อ๋อแต่คือเน้นดูที่โค้ดเป็นสำคัญ
ครับ ครับ
นะครับแล้วด้านหน้ามีอะไรไหมจุดสังเกต
จุดสังเกตนี่
อืม
ก็ทุกอย่างก็คล้ายๆครับต้องส่องอยู่ครับถ้าของไม่แท้มันจะเบลอๆหน่อยครับ
อ๋อคือต้องคมชัดว่างั้นเถอะ
ครับคมชัดครับ
นะฮะแล้วก็สังเกตดูที่ผิวเหรียญเนี่ยจะมีเส้นสายฝนนะ
ครับ
นะฮะ นี่ องค์นี้ก็คือประสบการณ์
ครับ
นะครับที่ถูกยิงมา
รถชน